อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบ กรกฎาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงทุกท่านนะครับ กับข่าวรอบเช้าประจำวันที่ สิบ กรกฎาคม สำหรับรอบเช้าวันนี้ครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวอย่างเป็นทางการจากทางเว็บไซต์สโมสรกันก่อนนะครับ เมื่อทางทัพปีศาจแดงตัดสินใจปล่อยตาฮิชองปีกดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับ ให้กับสโมสรเบอร์มิงแฮมซิตี้ในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพยืมตัวไปใช้งานจนจบซีซั่นนี้ โดยตัวทาฮิชองครับเคยผ่านการยืมตัวเมื่อซีซั่นก่อนกับสโมสรแวร์เดอร์เบรเมนทีมดังจากเวทีบุนเดสลีกาครับ และก็ลงสนามไปประมาณ สิบห้า เกม แต่จากจำนวน สิบห้า เกม เขาก็เป็นตัวจริงในลีกแค่ สี่ นัดเท่านั้น และหลังจากนั้นครับช่วงครึ่งซีซั่นหลังแมนยูไนเต็ดก็ตัดสินใจปล่อยทาฮิชอง ไปเล่นแบบยืมตัวกับคลับบรูซทีมดังจากเบลเยียม แต่กับที่นั่นเขาเองก็ไม่ได้เป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมเมื่อลงสนามไปเพียงแค่ สิบ เกมเท่านั้น สำหรับทาฮิชองครับเขาเป็นนักเตะดาวรุ่งจากทีมเยาวชน และถูกดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ พร้อมกับนักเตะอย่างอังเกลโกเมส เมสันกรีนวูด รวมไปถึงเจมส์การ์เนอร์ และก็อีธานแลดที่ปัจจุบันก็กลับมาจากการยืมตัวเช่นกัน อย่างไรก็ตามครับบรรดาลูกกรอกคะนองชุดนี้ก็ดูเหมือนจะมีแค่เมสันกรีนวูดที่จะไปได้สวยกว่าเพื่อนเมื่อถูกดันขึ้นทีมชุดใหญ่ และก็เป็นกำลังหลักให้กับโอเลกุน่าโซชา ณ ปัจจุบันนี้ด้วย สำหรับทาฮิชองครับตั้งแต่ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของแมนยูไนเต็ดก็มีโอกาสลงสนามไปประมาณ สิบหก นัด ยังทำประตูหรือว่าทำแอสซิสต์ยังไม่ได้ นอกจากนี้สัญญาของเขาก็เหลืออีกแค่หนึ่งปีเท่านั้นกับทัพปีศาจแดงด้วยครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับแมนยูไนเต็ดตัดสินใจยกเลิกการเก็บตัวที่ประเทศมอลตาเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่ประเทศมอลตาครับตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าที่เดินทางมาจากสหราชอาณาจักรเยอะขึ้นอย่างต่อเนื่อง จึงได้ออกมาตรการใหม่สำหรับเที่ยวบินที่มาจากสหราชอาณาจักร ว่าใครก็ตามที่ฉีดวัคซีนยังไม่ครบ สอง เข็ม ก็ต้องมีการกักตัวระหว่างเข้าประเทศก่อน ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้ครับทำให้ทัพปีศาจแดงไม่อยากจะเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ จึงได้หารือกันและได้ข้อสรุปว่าจะยกเลิกทริปเก็บตัวที่ประเทศมอลตาเป็นที่เรียบร้อย สำหรับแมนยูไนเต็ดครับจะต้องลงเกมอุ่นเครื่องเกมแรกในช่วงพรีซีซั่นวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้พบกับดาร์บี้เคาน์ตี้ซึ่งเมเวนรูนี่ครับเป็นผู้จัดการทีมอยู่ หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมจะเป็นเกมอุ่นเครื่องเกมที่ สอง ของช่วงพรีซีซั่นพบกับ Queen's Park Rangers จากนั้นครับจะเปิดโอลด์ทราฟฟอร์ดพบกับทีมน้องใหม่อย่างเบรนท์ฟอร์ดวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม จากนั้นครับแมตช์สุดท้ายจะพบกับเอเวอร์ตันวันที่ เจ็ด สิงหาคม แต่ปัญหาสำหรับทัพปีศาจแดงตอนนี้ก็คือเกมอุ่นเครื่องกับเปรสตันนอร์ทเอนด์ที่ยังหาวันลงแข่งไม่ได้สักที เรามาต่อที่เรื่องของคาลวินฟิลลิปซึ่งเป็นหนึ่งในนักเตะที่โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากกับทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ครั้งนี้ครับ โดยทางดิมิทาเบอร์บาตอฟอดีตตำนานกองหน้าของแมนยูไนเต็ดได้ออกมาระบุว่าทัพปีศาจแดงควรจะใช้โอกาสนี้ในการโน้มน้าวใจให้กองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดให้ได้ ซึ่งเขาก็มั่นใจว่าจะยิ่งทำให้แดนกลางของทัพปีศาจแดงแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ซึ่งทางดิมิทาเบอร์บาตอฟได้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับทางเบทแฟร์ว่า สำหรับคาลวินฟิลลิปเขาทำให้ผมประทับใจอย่างมากในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ครั้งนี้ โดยเฉพาะในเกมล่าสุดที่อังกฤษชนะเดนมาร์ก สองประตูต่อหนึ่ง ผมว่าเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาก ดังนั้นผมจึงหวังว่าในเร็ววันนี้เขาน่าจะได้ย้ายออกจากลีดส์ยูไนเต็ดเพื่อลงสนามให้กับสโมสรขนาดใหญ่มากกว่านี้ ผมมั่นใจอย่างมากเลยแหละว่าหลังจากจบศึกยูโร สองพันยี่สิบ ครั้งนี้ จะมีข้อเสนอมากมายยื่นมาให้เขาพิจารณา คุณลองดูวิธีการที่เขาเล่นสิ เขาเล่นอย่างกับคนที่มีประสบการณ์มากมาย เขาคล่องแคล่วแล้วก็รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะพาบอลไปข้างหน้า หรือว่าเมื่อไหร่ควรจะส่งบอลให้กับเพื่อน แต่เอาตามตรงนะ ผมเลยอยากเห็นเขาย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งผมมั่นใจว่านี่จะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมมากของโอเลกุน่าโซชาในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน เรามาที่ข่าวต่อไปกับเรื่องของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ อดีตกองหลังของสโมสรอย่างพอล ปาร์เกอร์ครับได้ออกมาระบุว่าอาการบาดเจ็บของมาคัสแรดฟอร์ดเมื่อซีซั่นก่อน จะเอามาเป็นข้ออ้างที่ทำให้เขาฟอร์มตกไม่ได้ และถ้าหากว่าแรดฟอร์ดรู้ตัวเองว่าฟอร์มตกเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ ก็ควรจะรีบไปรักษาตัวเองให้กลับมาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ซะก่อน เดี๋ยวพอล ปาร์เกอร์ได้กล่าวกับทางเมนสปอร์ตถึงเรื่องนี้ว่า สำหรับเรื่องการบาดเจ็บของมาคัสแรดฟอร์ดนะผมรู้สึกว่าเขาโชคดีมากนะที่เมื่อซีซั่นก่อนเขาได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอยู่หลายเกม ทั้งที่เขาก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนมาโดยตลอด แต่ผมเองก็มีความรู้สึกเล็กน้อยว่าเขาไม่ควรจะลงสนามมากมายขนาดนั้น เขากำลังแบกรับอาการบาดเจ็บ มันไม่ใช่เรื่องดีทั้งต่อตัวเขาและก็ต่อสโมสรด้วย แต่คุณก็อย่าลืมนะว่าแมนยูไนเต็ดณปัจจุบันน่ะมีขนาดทีมที่ใหญ่มากขึ้นแล้ว เรามีตัวสำรองหลายคนที่สามารถลงสนามมาแทนเขาได้ในวันที่เขาฟอร์มไม่ดี หรือว่าวันที่เขามีอาการบาดเจ็บและไม่พร้อมจะลงสนาม โอเลกุน่าโซชาเองก็ไม่ควรจะฝืนใช้งานเขามากขนาดนั้น ทั้งที่รู้ว่าเขามีอาการบาดเจ็บ และฟอร์มก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น ยิ่งในช่วงท้ายซีซั่นแล้วแล้วก็แรดฟอร์ดน่ะฟอร์มตกมากทีเดียว ดังนั้นก่อนจะเริ่มซีซั่นใหม่นี้ ผมหวังว่าเขาจะรักษาการบาดเจ็บของตัวเองให้หายขาดซะก่อน เพราะอย่างที่เรารู้กันว่าเจดอนซานโชสามารถเล่นทางซ้ายได้ ส่วนทางขวาเราก็มีเมสันกรีนวูดที่ยอดเยี่ยมมากอยู่แล้ว และมันคงจะน่าเสียดายถ้าหากว่าเรา drop เมสันกรีนวูดที่มีผลงานที่ยอดเยี่ยมมากในช่วงท้ายซีซั่นก่อน และที่สำคัญสำหรับช่วงปรีซีซั่นนี้ การที่เขาไม่ได้ไปเล่นในรายการยูโร สองพันยี่สิบ เมสันกรีนวูดคงต้องการลงสนามในช่วงปรีซีซั่นนี้อย่างมาก เรามาต่อที่เรื่องตลาดซื้อขายกันบ้างนะครับ วันนี้ทางมาก้าสื่อยักษ์ใหญ่ของสเปนได้ออกมาระบุว่าเรอัลมาดริดได้เปิดไฟเขียวให้กับราฟาเอลวารานสามารถตกลงเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ ซึ่งการเจรจาระหว่างตัวแทนของแมนยูไนเต็ดและก็ตัวแทนของราฟาเอลวารานจะยังคงดำเนินต่อไปจนกว่าจะได้ข้อสรุปที่ลงตัวทั้งสองฝ่ายครับ นอกจากนี้ทางมาก้ายังระบุเพิ่มเติมว่าการที่วารานยังไม่ตัดสินใจขยายสัญญากับเรอัลมาดริดออกไปนั้นก็เนื่องจากว่าเขาต้องการค่าเหนื่อยสูงมากกว่าเดิมถึงสองเท่า ซึ่งก็แน่นอนว่าทางทัพราชันชุดขาวไม่สามารถตอบรับข้อเสนอนี้ของราฟาเอลวารานได้ เพราะว่าพวกเขาก็มีปัญหาด้านการเงินไม่ต่างจากบาร์เซโลนาเช่นกัน ส่วนอัปเดตจากทางฟาบริซิโอโรมาโน่ครับมีการเผยว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดยังคงรอเรอัลมาดริดตั้งราคาขายราฟาเอลวารานครับ ก่อนที่แมนยูไนเต็ดจะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับทัพราชันชุดขาวพิจารณาสำหรับดีลนี้ เรามาที่ข่าวต่อไปกับเรื่องของพอล ป็อกบานะครับ วันนี้มีการรายงานจากเลกิปว่าแมนยูไนเต็ดได้ตั้งราคาของป็อกบาไว้ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์สำหรับการปล่อยกองกลางชาวฝรั่งเศสรายนี้ออกจากทีม ซึ่งตอนนี้ก็มีปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมดังจากฝรั่งเศสที่สนใจดึงตัวไปร่วมทัพ เรามาต่อที่ข่าวของอิลเทมโปสื่อของอิตาลีนะครับ ได้ออกมาระบุว่าโชเซ่มูรินโญ่ซึ่งปัจจุบันรับงานเป็นกุนซือของโรม่าสนใจจะดึงตัวเอริกบายี่ไปใช้งานที่กรุงโรมอีกครั้ง ซึ่งทางสื่อเจ้านี้ก็ยังเผยอีกว่าเดี๋ยวนี้มีความเป็นไปได้สูงมากด้วยที่สุดท้ายแล้วเอริกบายี่จะเลือกกลับไปเล่นให้กับโชเซ่มูรินโญ่อีกครั้ง ส่วนข่าวจากทีมเยาวชนนะครับ วันนี้แมนยูไนเต็ดได้แต่งตั้งทราวิสบินเนียนขึ้นมาเป็นโค้ชทีมชุด ยู สิบแปด คนใหม่ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีการแต่งตั้งนิวไรอันขึ้นมาเป็นผู้ช่วยของนิววูดสำหรับทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ด้วย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม